อ่ะหลังจากไปเรื่องเทคโนโลยีไฮเทคกันเต็มที่แล้วกลับสู่สามัญครับ
อะไรหรอ
อะไรอ่ะ
กลับมารักสัตว์กันต่อ
อ๋ออันนี้ธรรมดาธรรมชาติ
สามัญรายการเรา
ค่ะ
ครับผมนะครับอ่ะ Impact และสมาคมพัฒนาพันธุ์สัตว์เนี่ยนะครับพันธุ์สุนัขเนี่ยเขาจับมือกับพันธมิตรนะครับเปิดงานที่ชื่อว่า Smart Heart Presents Thailand International Dog Show 2010 2010 นั่นเอง ซึ่งเป็นงานยิ่งใหญ่สำหรับคนรักสุนัขกันนะครับเขาจัดขึ้นวันที่ 24-27 มิถุนายนนี้นะครับที่ศูนย์การแสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีนั่นเองนะครับลองไปดูบรรยากาศกันสักนิดหนึ่งนะฮะสำหรับงานเปิดตัวครั้งที่เพิ่งผ่านมา
โอ้ยเก๋จังเลยเล่นกายกรรมเหรอลูก
อุ๊ย อุ๊ยนี่ดิฉันจะบอกว่า
คุณผู้ฟังคะคุณเห็นไหมเออคุณไม่เห็นหรอก
คุณไม่เห็
<laughs>
คุณผู้
น
จะถามทำไมเนี่ย
ฟังไม่เห็นนะสิ
คุณผู้ฟังที่ยังไม่เห็นทำไม
คุณ น้องหมา เดินอยู่บนปากขวดหลายๆขวดโดยที่ขวดไม่ล้มและทรงตัวอยู่ได้อ่ะ
คือเป็นขวดแบบที่ปกติจะเป็นฝาจีบอะ
ถูก
อ๋อ
แต่ว่าเขาเอาฝาจีบออกแล้ว
ต้อง
ขวดเบียร์ขวดเบียร์ขวดใหญ่อ่ะ
แล้ว
และน้องหมาตัวนี้เนี่ยเป็นสุนัขพันธุ์ไทยเลยนะครับ
ยังไม่พอ พันธุ์อะไรคะมีบอกไหมอ่ะ
อ๋อ
พันธุ์ไทยธรรมดาเลยฮะตัวนี้ชื่อว่าไดโน่นั่นเอง
อ๋อพันอ๋อเหรอ
หลังอานอ่ะ
แต่ว่าเขาไม่โอ้ยเขาไต่สลิงได้ด้วยคุณ
เหมือนกายกรรมกวางเจาอะฮะ
จริงค่ะ
แต่ผมขอบอกว่าผมเชื่อว่าเขาสนุกนะ
เขาสนุกเขาชอบ
เขาสนุก
ก็เหมือนได้เล่นน่ะ
แล้วเขาปิดตาด้วยนะคุณ
ปิดตาไต่สลิงเห็นไหม
จริงเหรอ
อันนี้เขาปิดตาอยู่
โอ้ยโอ้ย
ตายแล้วเก่งมากเลยเหมือนคนเลยอะ
อืมดีนะข้างล่างไม่เป็นคลองแต่ทำเนียบ
นะครับ แต่สุนัขตัวนี้ไม่ใช่ธรรมดานะฮะ
ค่ะ
สุนัขตัวนี้เป็นเจ้าของรางวัลชนะเลิศดันดาราสุนัขปี 2552 นะครับ
อ๋อเหรอ
ดาราอ๋อไม่น่าล่ะ
ใช่แล้ว มาร่วมแสดงความสามารถพิเศษแล้วก็ผ่านการฝึกฝนมานานหลายปีนะครับ
ค่ะ
เดินบนขวดปิดตาเดินบนลวดนะครับนี่เป็นหนึ่งในการแสดง ชุด 9 ยอดสุนัข Miracle Number 9 นะครับซึ่งเป็นไฮไลท์ของการแสดงในงาน Smart Heart Presents Thailand International Dog Show ด้วยเช่นกัน
น่ารักเนอะ ฉันเนี่ยชอบสุนัขเพราะมันซื่อสัตย์เนี่ยแหละ
ใช่ครับนะฮะเขาบอกเลยบอกว่าสำหรับงานนี้เนี่ยนะครับก็เป็นงานระดับเอเชียระดับภูมิภาคเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ก็เขาก็เตรียมความพร้อมที่จะต้อนรับอีกหนึ่งงานใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมนี้ด้วยนั่นคืองาน FCI
ในขณะเดียวกันสมาพันธ์สุนัขโลกเนี่ยก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่
Asian and the Pacific Section Dog Show ครับ
ซึ่งเป็นคณะกรรมการเป็นประธานเนี่ยของมาตรฐานสายพันธุ์เนี่ยเข้ามาตรวจสอบมาตรฐานสายพันธุ์ของสุนัขพันธุ์ไทยบางแก้วเพื่อที่จะประเมินผลเป็นครั้งสุดท้ายในการรับรองมาตรฐานสายพันธุ์ของสุนัขพันธุ์นี้ให้เข้าไปอยู่ใน มาตรฐานสายพันธุ์ของสุนัขโลกซึ่งปีนี้ก็คือเป็นปีที่สำคัญที่สุดแล้วก็เราเองก็อยากจะ ทำให้คนไทยเนี่ยได้ตระหนักถึงคุณค่าแล้วก็ ของสุนัขพันธุ์ไทยของเราอะค่ะสุนัขประจำชาติของเราว่าสวยงามแล้วก็ดีขนาดไหน
ก็เป็นปีที่ครบฉลองครบรอบ 9 ปี ก็จะพิเศษในธีมเองเราก็จะเป็นธีมของเรื่อง Miracle Number 9 หรือว่ามหัศจรรย์หมายเลข 9 จะมีการแสดงความสามารถของสุนัขหลายประเภทมาก เพราะว่าคำว่ามหัศจรรย์ก็คือน้องตูบเรานั่นแหละนะไม่ใช่คนมหัศจรรย์ น้องตูบก็จะมีความสามารถหลากหลาย อย่างวันนี้ที่เรานำมาโชว์ก็จะเป็นตั้งแต่อ่านได้นะคะ หยิบหมายเลขได้ แม้กระทั่งเป็นหมาที่สามารถทำงานก็คือตรวจวัตถุระเบิดได้
มันฉลาดมากนะครับ สุนัขพันธุ์ไทยที่ว่านี้ก็คือบางแก้วนั่นเองซึ่งเขาจะมีการยกระดับมาตรฐานของสุนัขพันธุ์ไทย
อื ม
รวมทั้งสุนัขหลังอานเนี่ยครับเข้าสู่มาตรฐานสากล
ด
โดยขึ้นีกับสมาคมสุนัขโลกนะครับ
ค่ะ
ที่เรียกว่า FCI นั่นเองนะครับ ซึ่งก็คาดการณ์ว่าจะได้รับการรับรองจาก
ค่ะ
FCI ภายในปลายปีนี้ แล้วก็จะเป็นการยกระดับสำหรับการจัดงานของแบบว่า
อืม
Dog Show เนี่ยในระดับภูมิภาคด้วยเช่นกัน
ทีนี้เขาบอกว่าอัศจรรย์หมายเลข9เนี่ยกิจกรรมน่าจะมี9อย่างหรือเปล่าให้มันสอดคล้องกันพี่อัน
นั่นน่ะสิ จริงมีอยู่9 อย่างมีอะไรบ้าง
ถูกต้องอ่ะ อย่างแรกเลยคือ Dog Mini Marathon ครับ ชวนน้องหมามาวิ่งการกุศลครับ
รถเนอะ
กับโครงการมาราธอนเพื่อสุขภาพของคนและสุนัข
ก็คงจะวิ่งกับเจ้าของด้วย
ใช่ อันที่สองนี่สำคัญมากอันนี้
อะไร
Dog Blood Bank นะครับ บริจาคเลือดน้องหมา
บริจาคเลือด
อันนี้พี่อ่าน
เพื่อน้องหมา
อ
อ๋อ
ื ม
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือRabies Vaccinate นะครับ
คือฉีดวัคซีนนั่นเอง
Rabies มั้งครับขออภัยนะฮะ ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัข
สำคัญสำคัญ
แล้วก็อันที่ 4นะฮะ ประกวดสายพันธุ์สุนัขชิงแชมป์ประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ค่ะ
นะครับ
ส่วนใครที่เกิดปีขานเข้าฟรีไปเลยค่ะงานนี้
อืม
ใช่แล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความพิเศษ 6 เลยคือ Lucky ครับ เลข 9 รับฟรีทันทีของที่ระลึกสุดพิเศษสำหรับผู้ชมที่มี
มาตรฐานการจัดงานดีนะคะ
เลข 9 อยู่ในหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน
แล้วก็ที่สำคัญก็คือประเทศเราเนี่ย
อุ๊ยแค่นั้นเองง่ายๆ
ใช่แล้วครับ
ไม่มี
อืม
การกักกันสัตว์นะคะ ไม่มีควอรันทีน เพราะฉะนั้นสุนัขเนี่ยเดินทางเข้ามาคือมีเอกสารครบ เช่นใบฉีดยาใบตรวจสุขภาพเนี่ยแล้วก็เอกสารการเป็นเจ้าของสุนัขเนี่ยเดินทางเข้ามาได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น งานนี้ งาน Thailand International Dog Show เนี่ยจะมีประเทศในแถบเอเชียเนี่ยคาดว่านะคะก็คือทั้งหมดแล้วจำนวนสุนัขก็คงจะ 70-80 ตัวขึ้นไป ส่วนในทางด้านยุโรปเนี่ยเขาก็ชอบเดินทางเข้ามาเมืองไทย เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่มีสมัครเข้ามาก็มีรัสเซีย มีเบลเยียม มี ในเดนมาร์กก็เริ่มสมัครเข้ามา
คณะกรรมการ
อ่ะมาถึง
นี่แหละครับก็ยังมีกิจกรรมพิเศษอื่นๆอีก
ใช่แล้วนะคะรู้สึกจะเป็นกิจกรรมที่7ใช่ไหมคะเมื่อกี้
Dog Show Rally
อ่า
คืออะไรอ่ะ
ก็ให้ dog เนี่ยให้น้องหมาเนี่ยมาเล่นแรลลี่หา RC กันถูกเหมือนคนเลย 8 คือหมาท้าดวงครับ
หาอาซีเหรอ เหรอ
เป็นยังไงอ่ะเป็นกิจกรรมสนุกสนุก
เหมือนเกมวัดดวงอย่างงี้ป่ะ
วัดดวงเลยดวงดีชนะ
นะ
ระหว่างเรา
ทั้งคนทั้งคนทั้งเจ้าของ
อ๋อเหรอ
เอาใหม่พูดผิดทั้งหมาทั้งเจ้าของ
ทั้งอาหาร
<laughs> นะครับแล้วก็ 9 คือบริการตรวจสุขภาพฟัน แล้วก็ทำหมันสุนัขนะครับ
อ๋
ค่ะ
แล้วก็มีการเปิดคอร์สนะครับอบรมสุนัขโชว์ความสามารถพิเศษต่างๆ
อ
รวมทั้งตรวจสุขภาพเบื้องต้นด้วยนะฮะ
รสจังเลย
ใช่แล้วก็ไปเจอกันได้นะครับ ก็ครั้งนี้เนี่ยเขาร่วมกันหลากหลายมากเลยนะฮะ ทั้ง Impact Exhibition Management จำกัด
ที่
เพราะฉะนั้นชื่อบอกแบบนี้อยู่แล้วรู้เลยจัดที่ Impact แล้วก็
ค่ะ
ใช่
สมาคมพัฒนาพันธุ์สุนัขประเทศไทย สมาคมอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์สัตว์เลี้ยงไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัท Perfect Companion Group นะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้เพื่อเป็นศูนย์กลางธุรกิจเกี่ยวกับสุนัขแบบครบวงจรซื้อขายสินค้าแล้วก็บริการต่างๆ ของผู้ประกอบการนะครับ ก็ได้มารวมตัวกันที่นี่ รวมทั้งได้มาโชว์นวัตกรรม แล้วก็การบริการอื่นๆด้วย 24 ถึง 27 มิถุนายนนี้นะครับ
สิ้นเดือนพอดี
อาคารที่ 3 และ 4 ศูนย์แสดงสินค้าแล้วก็การประชุม Impact เมืองทองธานีครับ